สวัสดีค่ะทุกคน ใครเป็นเหมือนนกบ้างคะนะวันทั้งวันนะคะ บางทีเราก็ใช้สายตาเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะนะดูโทรศัพท์บ้างนะคะ เปลี่ยนมาดูคอมพิวเตอร์บ้างนะคะ เช็ครายละเอียดลูกค้านะคะในโน้ตบุ๊กบ้างอะไรค่ะ ใช้สายตานะคะ เกือบทั้งวันนะคะ เกือบทั้งวันเลยทีเดียว และก็ขับรถอีกนะคะ เป็นการใช้สายตาที่เราจะต้องเพ่งมองให้ มีความระมัดระวังในท้องถนนด้วยใช่ไหมคะ มันก็ต้องใช้สายตากันเป็นธรรมดานะคะ ตลอดทั้งวันนี่โอ้โห หลายชั่วโมงมากกว่าเราจะได้พักผ่อนสายตานะคะ วันนี้นกก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่รู้สึกว่าสายตาพร่ามัวจริงๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขับรถไปหาลูกค้านะคะ เลยติด iFocus มาด้วยนะคะ ก่อนขับรถนะคะ เดี๋ยวนกจะ กิน iFocus นะคะ เพื่อถนอมสายตานกด้วยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพร่ามัวจริงๆเลยวันนี้ค่ะนะ แกะกันกินเลย นี่ ฉีกซอง อืม เต็มปาก <laughs> อร่อยค่ะ เหมือนลูกอมเลยค่ะ เหมือนลูกอมซูกัส <laughs> ให้ดูให้ดู เพื่อให้ ความ ชุ่มชื่นสดชื่นของดวงตาเรานะคะ เราจะได้ไม่รู้สึกว่าไม่พร่ามัว แล้วก็ ขับขี่รถนะคะ เดี๋ยวไปหาลูกค้าเราก็จะได้แบบรู้สึกว่าเออนะ สายตาเราสดใสสว่างขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น สิ่งหนึ่งนะคะ ที่นกใช้ในการดูแลสุขภาพดูแลสายตาของนกด้วยนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมดื่มน้ำตามเยอะๆด้วยนะคะ อืม สุดยอดนะคะ บำรุงสายตากันไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวขับรถก่อนนะคะ